สวัสดีครับพบกันนะครับกับแกะกล่องแคมป์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูสินค้ากันเลยนะครับว่าคืออะไรนะครับผมอ่า ตัดเลยปึ๊บมา นี่นะครับ ก็จะเป็น ใบเสร็จนะครับจาก Photofile นะครับผมปึ๊บนะครับ นั่นคืออะไรเอ่ย ทันทันทัน นั่นคือ <laughs> เดี๋ยวนะครับ แกะกันนะครับ <laughs> กล่องยาวๆ Hilight นะครับผม เป็นขาตั้งกล้องนั่นเองนะครับผม ขาตั้งกล้อง Hilight นะครับ รุ่น ซี เอฟ ศูนย์ หนึ่ง ครับผม อ่า ซี เอฟ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ซี เอฟ ย่อมาจาก Carbon Fiber นะครับผม นี่นะครับ เป็น Carbon Fiber เนาะ ตัวนี้พิเศษก็คือ อ่า มันจะมีหัวบอลมาให้เลยนะครับผม นี่นะครับ เป็น Hilight ซี เอฟ ศูนย์ หนึ่ง Mini Tripod นะครับ Carbon Fiber with Ball Head นะครับผม เนี่ยครับ แล้วก็จะมี อ่า เราไปดูใกล้ๆกันนะครับผม นี่นะครับ รู้สึก Ball Head นี่จะเป็นรุ่น เอฟ เอส ศูนย์ สอง เอส นะครับ อ่า สามารถแกะออกได้นะครับผม หมุนออกได้ครับ นี่นะครับ เราก็สามารถประกอบเข้าได้นะครับ ประกอบเข้าได้นะครับ ปุ๊บนะครับ ก็จะเป็นไตรพอด แต่ตัวเนี้ย อ่า เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น เป็นคาร์บอนนะครับผม เบาๆ จะเบาหน่อยนะครับ แต่มันไม่สามารถปรับ ปรับ อ่า ความสูงได้นะครับ เหมือนกับตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้จะปรับ สามารถปรับที่ขาได้เนาะ ตัวนี้ปรับขาได้นะครับ แต่ตัวนี้ปรับขาไม่ได้นะครับ ตัวนี้เหมือนของจะขาดตลาดนะครับ อันนี้เป็นรุ่น เอ่อ อะไรนะ เอ็ม ที ศูนย์ สอง มั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิด อ๋อ ใช่ครับ เอ็ม ที ศูนย์ สอง แอล ครับผม ตัวนี้นะครับ อ่า แต่ตัวนี้ก็สามารถ ปรับได้นิดหนึ่งนะครับ หมุนโดยการ หมุนตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวล็อกนะครับ นะครับ ว่าเราจะเอาขนาดไหนนะครับ เราก็คลายล็อกมันนะครับ นี่ครับ ซึ่งผมจะเอามาใช้กับ Go Zero นั่นเองครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ Go Zero เราก็หมุนเกลียวเข้าไปนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ใส่แฉ่งกันนะ นี่นะครับ เทียบกัน <laughs> ว่าไหนสวยกว่ากันนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับผม อันนี้ก็จะได้อีกอารมณ์หนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเอาขนาดนี้นะครับผม ก็จะคนละอารมณ์ คนละแนวกัน อ่ะ เดี๋ยวมาใกล้ๆหน่อยครับ นี่นะครับ แต่ตัวนี้พิเศษก็คือมันสามารถปรับได้นะครับผม ว่าเราจะเอาเอียงไปด้านไหนนะครับ หรือเราจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ ไอตัวหัวบอลนี้นะครับ หัวบอลนี้รู้สึกว่าจะราคาถ้าซื้อแยกต่างหากประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทครับ แต่ทั้งชุดนี้ พันเอ็ด นะครับผม แต่ผมซื้อตอนลดราคานะครับ เหลือ เก้าร้อย กว่าบาทนะครับผม นี่นะครับ ซื้อตอนช่วง flash sale พอดีครับ จาก Photofile นะครับ อ่า นี่ชิ้นแรกนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูชิ้นต่อไปนะครับ ชิ้นต่อไป อ่ะ เดี๋ยวผมขอวางตรงนี้ก่อนนะครับ ชิ้นต่อไปเป็น ทันทันทัน เราไปดูกันเลยว่าคืออะไรครับ ชิ้นต่อไปนี้สั่งมาจาก แคมป์วันนะครับผม แคมป์วันที่เชียงใหม่ครับ โอ้ ห่อมา นั่นคืออะไรเอ่ย อ่า อันนี้ก็เป็นกล่องไม่มีอะไรนะครับ ห่อมา แน่นหนามากนะครับ ตุ๊บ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  นั่นคือนี่นะครับผม Uniflame canister metal case สาม นะครับ metal case สาม นะครับผม อ่า เป็นของ Uniflame ครับ ก็จะเป็นกล่อง สแตนเลส นะครับผม จริงๆเขาเอาไว้ใส่ อ่า กับพวกเครื่องปรุงเนี่ยครับ มันจะมีชุดของเขาเนาะ อันนี้รู้สึกจะ อ่า ถ้วยละ หกร้อย บาทนะครับ แต่กล่องเนี่ยราคาอยู่ที่ แปดร้อย บาทนะครับผม ก็จะเป็นนี้นะครับ มีโลโก้ Uniflame Uniflame ตีอยู่นะครับผม ปึ๊บ ตัวกล่องก็เป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็จะมีสีฟ้าๆเนี่ยเป็นพลาสติกที่เขาเคลือบไว้นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปแกะออกเนาะ ขนาดนะครับผม ขนาดอยู่ที่ เดี๋ยวเราวัดขนาดกันเลยเนาะ ขนาดอยู่ที่ ยี่สิบ เซนนะครับ หรือ แปด นิ้วนะครับผม ผมกะว่าจะเอามาใส่พวกเกี่ยวกับช้อนส้อมอะไรครับ ผมเอา เอา เอาช้อนส้อมมาลองเลยนะครับ นี่นะครับ ดูว่าใส่ได้ไหมนะครับ นี่นะครับ ใส่ได้พอดีนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวจะเอามีดมาใส่ก็ได้นะครับ พวกช้อนเนี่ยครับผม ใส่มีดก็ได้นะครับ นี่นะครับ เราก็เอาไปตั้งบน โต๊ะอาหารของเรานะครับผมที่เวลาไปแคมป์นะครับ นะครับ ตัวกล่องนี้รู้สึกจะคมๆนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นเด็กเล็กต้องระวังนิดนึงนะครับ นะครับกล่อง Uniflame นะครับผม โอเคครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงลองดูนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ